วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับคนที่มีอาการแน่นหน้าอกใจสั่นทำอย่างไร สูงวัยต้องรู้ค่ะ สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาว จางวางกรนะคะ ก็มีมิตรรักนะคะถามกันมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนแน่นหน้าอกใจสั่น เราจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรค่ะ หมอดาวมองแล้วอุ้ยได้คำตอบเนี่ยจะต้องมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก็เลยมาพูดเป็นคลิปให้ฟังดีกว่า เบื้องต้นเลยค่ะ ตั้งใจตั้งสติก่อนนะคะ ใช่ค่ะ ต้องตั้งสติค่ะว่าคนคนนี้เขามีอาการแน่นหน้าอกใจสั่น เขาเป็นอย่างไรบ้าง ให้เขานะคะอยู่ในท่าที่สบายที่สุดค่ะ หากทำงานทำกิจกรรมอะไรอยู่งดทันทีค่ะ ให้อยู่ในท่านั่งหรือว่าท่านอน คลายเสื้อผ้าที่เขาอยู่ถ้าอะไรที่รัดรึงนะคะ ผ้าพันคอแขนเสื้อหรือแม้กระทั่งถุงเท้าเนี่ยค่ะ ถอดได้ถอดก่อนนะคะ แต่อย่าไปลอกคราบเขานะคะทุกคน จากนั้นค่ะให้เขาอยู่ในท่าที่นอนหายใจหรือว่านั่งหายใจสบายๆค่ะ และดูว่าการหายใจการพูดคุยเขาเป็นอย่างไร นั่นหมายถึงก็คือถ้าดูก็คือ airway ค่ะ ดูว่าเขาเนี่ยมีการพูดคุยรู้เรื่องไหม มีอะไรติดขัดลำคอหายใจสะดวกคล่องไหม ถ้ายังพูดคุยได้ลองถามเขาว่าอาการแน่นหน้าอกใจสั่นนั้นจะมีอาการที่จำเพาะไหม เช่นอาการเช่นนะคะ เหงื่อแตกใจสั่นเราดูไปด้วยถามเขาไปด้วยอุ๊ยรู้สึกใจสั่นเนี่ยมีเหงื่อแตกไหมดูไปด้วยอุ๊ยเหงื่อเขาแตกด้วยนะ รวมไปถึงว่ามีร้าวไปไหนไหม เช่นร้าวไปทางด้านซ้าย ระยางซ้ายแขนซ้ายมีไหมนะคะ เพราะถ้ามีเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของหัวใจได้ นอกจากนี้ค่ะ ดูสติสัมปชัญญะว่าเริ่มหลุดลอยหรือเปล่าเนาะ คือถ้าสมมติว่าพูดจารู้เรื่อง แล้วก็อ๋อยังบอกอะไรได้ก็โอเค คราวนี้ค่ะ ในเรื่องที่ยากหน่อยคือสัญญาณชีพ สัญญาณชีพเนี่ยนะคะ ถ้าคนจับชีพจรเป็นก็ดีใจด้วยก็คือจับแต่บริเวณข้อมือหรือบริเวณคอ แต่ถ้าจับไม่เป็นแนะนำว่าไม่จับดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันจะเพี้ยน แต่ดูว่าอากัปกิริยาเขาเป็นอย่างไร และถ้านั่งแล้ว 5 นาที 10 นาทีไม่ดีขึ้น แนะนำค่ะ safe safe 1669 โทรศัพท์เรียกรถพยาบาลไปประเมินที่โรงพยาบาลดีกว่า แต่สำหรับกรณีที่บ่นแน่นหน้าอกใจสั่นแล้วหมดสติไป อย่าได้ตกใจค่ะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีแนวทางนะคะ ในการแนะนำว่าสามารถเขาเรียกว่าปั๊มได้ทันทีคือ CPR แต่ CPR ในที่นี้ก็คือเน้นเรื่องของการกด หน้าอกนะคะ ซึ่งการกดหน้าอกนั้น ถ้าสมมติว่าไม่ชัวร์ทำไม่เป็นนะคะทำยังไงกดไปก่อน แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า ก็ไม่ใครจะแนะนำนักเหตุผลเพราะว่าถ้ากดผิดกดถูกก็ไม่ได้เรื่องอีก กรณีแบบนี้นึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโทร 1669 แจ้งว่ามีคนมีอาการแน่นหน้าอกใจสั่น แล้วก็อย่าลืมตั้งสติให้มั่นบอกสถานที่ให้ชัดเจนนะคะ ในส่วนอื่นๆที่ทำได้นะคะ อันนี้เสริมเพิ่มเติมเข้ามา เช่นว่า ถ้าเขายังพูดคุยได้อาจจะพูดคุยว่ามีโรคประจำตัวอะไรไหม มีเรื่องของเคยเป็นโรคหัวใจมาก่อน มีเรื่องของยาขยายหลอดเลือดยาอมใต้ลิ้นไหมนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเขาเคยเป็นมาก่อน เขาก็จะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นการช่วยเหลือเขาเบื้องต้น แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีข้อมูลตรงนี้ก็ไม่ให้เสี่ยงค่ะ เพราะว่าอาจจะแย่ไปใหญ่อ๋อและอันนึงค่ะ ไม่แนะนำให้รับประทานอาหาร หรือว่ากินอะไรในขณะที่แน่นหน้าอกใจสั่นนะคะ สำหรับวันนี้คุณหมอพริตตี้ค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาว จางวางกรต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ แน่นหน้าอกใจสั่นต้องมีสติตั้งมั่น 1669 ค่ะ